เปิดวาร์ปปลื้มเชฟหนุ่มเสน่ห์แรงเพื่อนสนิทเบียร์เดอะวอยซ์ก่อนมีดราม่า เปิดวาร์ปปลื้มรู้จักประวัติ เชฟหนุ่มเสน่ห์แรงเพื่อนสนิทเบียร์เดอะวอยซ์จากกรณีมหากาพย์ดราม่าแอบแซบแฟนเพื่อน จากกรณีดราม่าร้อนเดือดไปทั้งโซเชียล เรื่องราวระหว่างนักร้องสาวเสียงใสเบียร์เดอะวอยซ์กับเชฟหนุ่มชื่อดัง ปลื้มมาสเตอร์เชฟและคู่กรณีแฟนสาวของฝ่ายชายคุณแอน เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกโซเชียลตอนนี้สำหรับหนุ่มปลื้มมาสเตอร์เชฟแม้เจ้าตัวจะไม่ใช่บุคคลในวงการบันเทิง แต่ก็เป็นบุคคลที่โลดแล่นในหน้าจอทีวีและสื่อออนไลน์ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักปลื้มที่อยู่ในสื่อสาธารณะกัน ปลื้มมาสเตอร์เชฟหรือปลื้มสิทธิพัฒน์วานิชพันธ์ จบการศึกษาจากคณะ นิเทศศาสตร์ ม.รังสิต ก่อนจะเลือกทำตามความฝันที่รักในการทำอาหารด้วยการเลือกเส้นทางไปเป็นลูกมือเชฟชื่อดัง ทั้งยังเคยเข้าเรียนทำอาหารที่โรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดังสไตล์ฝรั่งเศสอีกด้วย ก่อนที่หนุ่มปลื้มสิทธิพัฒน์จะเป็นที่รู้จักผ่านรายการแข่งขันทำอาหารชื่อดัง โดยเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการมาสเตอร์เชฟซีซั่น 2 โดยผ่านเข้ารอบ 30 คน แต่สุดท้ายก็ตกรอบแรก นอกจากนี้เมื่อ 2 ปีก่อนหนุ่มปลื้มสิทธิพัฒน์ยังโลดแล่นในสื่อออนไลน์อีกด้วย โดยยังคงมีความหลงใหลในการทำอาหาร เป็นยูทูบเบอร์ เชฟหนุ่มสอนทำอาหารเมนูสุดหรูต่างๆ ทั้งอาหารคาวและขนมหวาน ในชื่อช่องเป็นปลื้ม CS นอกจากความชื่นชอบด้านอาหารเจ้าตัวยังชื่นชอบการเล่นเกม โดยมีเพจ ที่มีผู้กดถูกใจเกือบ 500 คน ทั้งนี้เจ้าตัวยังมีไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ ก็จะมีภาพวิวสวยงาม จุดเช็คอินสุดปังเสมอ